สามขั้นตอนทำช่องให้ขายดี ข้อนี้สำคัญมากในยุคปัจจุบัน อีกหน่อยอนาคตอ่ะพวก Gen Z ช่วงต้นกับพวก Gen Y ช่วงปลายจะเริ่มมาขึ้น มามีอำนาจซื้อทางทางสังคมและเศรษฐกิจมากขึ้น การบริโภคเขาจะเปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้การทำออนไลน์เราจะ relate กับพวก Gen อ่ะ Gen X ถูกปะกับ Gen อ่ะ Baby Boomer แต่ปัจจุบันอ่ะ Gen Z กำลังจะขึ้นมามีอำนาจกำลังจะขึ้นมามีงานมีการทำไม่ ไม่ได้รอเรียนจบหรืออะไรแหละเขาจะเริ่มมีธุรกิจเริ่มมีการงานอะไรของเขาตั้งแต่ช่วงเรียนแล้วเขาก็สร้างขึ้นมาแล้วเขาเริ่มมีกำลังซื้อตั้งแต่ช่วงนั้นแหละโดยเฉพาะถ้ายิ่งมีพ่อแม่เป็นพวก Gen Y Gen X ที่ทำธุรกิจเร็วอีกด้วยจะกลายเป็นเด็กที่มีตังค์ในระดับหนึ่งซึ่งอีกหน่อยเดี๋ยวเขาขึ้นมาทดแทนแน่นอน แล้วต้องบอกไว้ถ้าเราไม่ได้ทำเตรียมอะไรไว้เลย ไอ้วันที่เขากำลังจะซื้อเขาจะไปซื้อคนอื่นกิจการเราธุรกิจเราสินค้าเราจะขายไม่ออกต้องแข่งราคาต้องลดราคาแล้วก็ไม่ได้ลูกค้าด้วยทักเข้ามาก็มีแต่ต่อราคาทักเข้ามาก็มีแต่ถามราคาถามหาโปรโมชั่นแล้วก็ไม่ยอมซื้อปิดการขายไม่ได้ มันเป็นเพราะว่าเขาไม่ไว้ใจเราไม่ว่าจะเป็น โรงแรมร้านอาหารธุรกิจเสริมสวยสักคิ้วสักปากหรืออะไรก็แล้วแต่ เวลาที่เขาหาเขาหา search จากออนไลน์นะออนไลน์ในช่องในรูปแบบของเขาอะในแอปดำแอปฟ้า แอปแดงอะไรก็แล้วแต่ที่ให้ความรู้เขาก็จะสนใจพอสนใจปุ๊บเขาก็จะไปของเขาเองเขาไม่มานั่งถามพ่อแม่หรือถามคนอื่นแล้วเขาดูรีวิวเขาดูเขาไปของเขาเอง ข้อนี้สำคัญถ้าเราไม่รู้ เราจะไม่สามารถทำให้เขาอะ เอาเงินมาจ่ายให้เราได้และนี่คือสามขั้นตอนนะขั้นตอนแรกคือ เป็นห้องสมุดให้กับเขาที่ครูตี๋บอกว่าเวลาที่เขาหาความรู้ สักคิ้วสักปากหาที่พักหาที่โรงแรมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย จงเป็นความรู้ให้กับเขา อ๋อแล้วครูตี๋จะบอกให้ อีกหน่อยการตลาดที่เรียกว่าการปักตะกร้าและรีวิวทุกสิ่งอย่างจะหายไป ต้องพูดอย่างนี้เจ้าใหญ่ๆจะยังคงอยู่ได้แต่เจ้าเล็กๆจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย มันจะต้อง specialist อะไรบางอย่างลงไปเลยมันเจาะจงยุคก่อนหน้านี้ทีวียุคหลังจากนั้นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ขนาดใหญ่ และยุคหลังจากนี้จะไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ขนาดใหญ่แล้ว มันจะเป็นลักษณะแบบไมโครและนาโนลงไปผู้ติดตามแค่ จากเดิมแบบเป็นล้านเหลือไม่กี่แสนเหลือหลักหมื่นอีกหน่อยมันจะขยับเป็นหลักพันที่แบบมีนิดเดียวแล้วแม่งใช่ niche ตรงนั้น เป็นห้องสมุดให้กับเขาในบางเรื่อง ถ้าเกี่ยวกับรถ จี้เจาะจุดลงไปว่ารถยี่ห้ออะไรรุ่นไหนคลาสไหน รถสี่ประตูนะรถกระบะนะรถเก๋งนะรถยุโรปนะรถมือสองนะรถไฟฟ้านะอันนี้จุดๆสักคิ้วลากลงมาสักคิ้วทรงอะไรเรียกยังไงโง่เฮงแบบนู้นแบบนี้ให้ความรู้เขาไปไม่ว่าเราทำธุรกิจอะไรจงให้แบบนั้นไป เมื่อให้ความรู้แบบนั้นไปเขาจะรู้อะอย่างครูตี๋ยกตัวอย่างเจ้าของลานกางเต็นท์ ถ้ารีวิวแต่ลานกางเต็นท์ตัวเองอะมันจบแป๊บเดียวมันจบถูกปะมันจะรีวิวสักกี่มุมอะห้าสิบคลิปก็หมดทุกมุมแล้วมั้งแม่งหมดยันซอกมุมทุกอย่างละถูกปะ แต่เปลี่ยนใหม่เป็น ทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไปรีวิวเต็นท์อันอื่นด้วยลานกางเต็นท์อื่นด้วยข้อแรกได้ค่าสปอนเซอร์ในการรีวิวเต็นท์คนอื่นข้อสองได้ไอเดียในการปรับปรุงเต็นท์ตัวเองและข้อที่สามคนรู้ว่าอ๋อพี่คนนี้มีลานกางเต็นท์อยู่ที่นี่ถ้าไปที่จังหวัดนี้ต้องไปที่พี่คนนี้เท่านั้นต้อนรับอบอุ่นเป็นกันเอง และฉันรู้จักเขาเคมีตรงกัน เงินวิ่งเข้าหาไหม ชนะลานกางเต็นท์อื่นที่ไม่ทำแบบนี้ไหมทันทีแต่ถ้าไม่ทำลานกางเต็นท์อื่นได้แต่ต้องจ้าง influ มารีวิวแล้วสู้ไม่ได้จ่ายเงินอย่างเดียว สุดท้ายก็ต้องแข่งราคา get ตรงนี้ปะ นั่นแหละต้องเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นห้องสมุดให้กับเขานี่สำหรับข้อแรกข้อที่สองสร้างความเชื่อใจด้วยการให้ ให้ทุกอย่างเท่าที่เรามีไม่ใช่ให้เงินหรือให้อย่างอื่นนะ ให้เป็นความรู้ความบันเทิง ที่ผ่านหน้าจอตรงนี้เลย อ่ะอย่างที่บอกรีวิวเต็นท์ การให้นู่นนี่นั่นเหมือนกับการเป็นห้องสมุดแต่ให้จริงๆให้ในที่เนี้ย มันคือการให้จาก mindset ข้างในเลย mindset แม่งคือ growth mindset mindset แบบ abundant อะคือแบบแม่งเหลือเฟือ ฟังให้ดีนะ ตรงนี้มันเกี่ยวกับ mindset แล้วนะ ให้ชนิดที่ว่าไม่ต้องมาซื้อกับฉันก็ได้ แล้วคลิปนั้นจะมี value ทำให้คนดู แบบไม่มีข้อกังขา ให้แบบไม่ต้องซื้อกับฉันคิดอย่างนี้ ถ้าฉันจะสอนน้องที่ฉันรักสักคนหนึ่งหรือญาติญาติเพื่อนๆของฉันน่ะ ฉันจะขายสิ่งไม่ดีให้กับเขาเหรอฉันไม่ขายฉันให้เลยที่นี่ดีไอ้น้องไปจ่ายแล้วแม่งคุ้มแม่งสุดยอดมาก นี่คือข้อที่สองสำคัญมากเพราะถ้าเราให้เพราะว่าให้แล้วผูกว่าจะขาย กูจะให้ไม่เต็มที่แล้วกูจะพยายามวกเข้ามาขายอะไรบางอย่างคลิปนั้นไม่ไวรัลละ คลิปนั้นคนจะสัมผัสได้ว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งจะมาเอาอะไรจากกูสักอย่างพยายามจะเทคอะไรจากกูสักอย่างไม่ได้ให้กูนี่หว่าไม่ใช่ give ให้กูกูไม่ดูแล้วแม่งไร้ประโยชน์มาถึงก็ขายของกูอย่างเดียวแต่ไม่เคยให้ความรู้เหี้ยอะไรกูเลยกูดูมึงแล้วกูได้อะไรวะ ข้อสองมาต่อข้อสาม ข้อสามคือการปิดการขาย มันคือการตลาด ฟังแค่นี้นะ ข้อแรกเราเป็นห้องสมุดเขา search เขาหาเขาเจอเขารู้จักแล้วแหละข้อสองเราให้โดยไม่มีข้อกังขาถูกปะ ในบางคลิป ในบางโพสต์ ในบางคลิปวิดีโอเราขายปิดหลังได้โดยที่บอกว่ามันคือการขาย มันจะแสดงความจริงใจและคลิปที่ขายเขาจะรู้ว่าขายแต่เขาไว้ใจและรู้ว่าขายโดยที่ฉันไว้ใจคนนี้ได้ เขาจะซื้ออย่างเต็มใจไม่ปัดหนี เข้าใจสามเคล็ดลับนี้นะ และอย่างที่บอก ถ้าข้อแรกข้อสองอ่ะทำมาถูกต้อง รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเรียกร้องเองว่า พี่มีอะไรขายให้ผมให้หนูให้ให้ฉันไหมล่ะ อยากซื้อแล้วอยากอุดหนุนจังเลยมีของขวัญไหมปักตะกร้าสักทีสิ เหมือนกับกรณีถ้าเป็นอย่างช่องครูตี๋ก็ง่ายๆ ตอนที่ครูตี๋ออกมาสอนความรักใหม่ๆ เฮ้ยขนาดนี้แล้วครูเปิดคอร์สไหม ตอนแรกครูตี๋ก็ไม่มีคอร์สถูกปะก็เรียกร้องให้เปิดคอร์ส กูก็ต้องพยายามปั้นคอร์สออกมาหาความรู้มาใส่ นึกออกไหมจนตอนนี้แม่งงอกมันไม่รู้กี่คอร์สอะ มันคือสิ่งนี้ และถ้าเป็นสินค้าที่พักหรือการบริการสักคิ้วสักปาก หรืออะไรก็แล้วแต่ นึกออกไหม เราก็ให้อย่างนั้น แล้วเขาจะเรียกร้องพี่ทำไหมผมจะไปทำกับพี่เอาครูตี๋บอกเลยเนี่ยอย่างคิ้วที่ที่เราเห็นมันไม่ใช่การเขียนนะมันคือการสักคิ้ว มันประมาณนี้แล้วครูตี๋อายุประมาณนี้แล้วมันได้ประมาณเนี้ย คนที่ชอบส่งประมาณเนี้ย ถ้าครูตี๋บอกเลยว่าร้านไหนไปตรงนั้น คิดว่าลูกศิษย์กับคนติดตามครูตี๋แห่กันไปเลยไหมติดต่อเข้าไปจองกันทำไม่ทันเลยปะทันทีมันคือสิ่งนั้น Get mindset นี้นะสรุปให้ข้อแรกเป็นห้องสมุดให้กับเขาข้อสองสร้างความเชื่อใจด้วยกันให้ไม่ขายสักนิดเดียวและมีสัดส่วนทองคำให้คือ ถ้าทำทั้งหมดสิบคลิปอะ ขายอย่างจริงจังอะขอคลิปเดียวเก้าคลิปกูให้หมด กูเที่ยวกูลงทุนแล้วแล้วกูให้หมดให้ความรู้ที่กูมีไม่มีกักไม่พยายามวกเข้ามาขายของตัวเองไม่กูให้เลยกูคิดว่านั่นคือเพื่อนนั่นคือสิ่งนั่นคือคนที่กูรักกูจะทำยังไงให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดวะกูไม่ขายเพราะถ้ากูขายไอคนที่กูขายให้มันได้ประโยชน์ ไอ้เหี้ยอย่างนั้นคนที่กูรักไม่ได้ได้ประโยชน์นี่หว่ากูกูให้เต็มที่เลย แล้วไปเลือกเอาโอเคถ้าถามงี้โอเคตรงนี้ที่สุดมันคือการให้อย่างจริงจังเข้าใจตรงนี้นะ mindset การให้ แล้วข้อที่สามปิดการขายเมื่อลูกค้าเรียกร้อง สามข้อนี้จะทำให้เงินและงานวิ่งเข้าหาเราไม่ต้องมานั่งแข่งราคา นั่งสวยๆสบายๆเป็นร้านค้าเป็นบริการสักอย่างหนึ่งทำคลิปออกไปทำช่องออกไป ดังในกลุ่มฐานแฟนของเรา แล้วครูตี๋ให้เคล็ดลับตรงนี้นะ ขอแค่ หนึ่งพัน คนฐานแฟนเดนตาย หนึ่งพัน คนหากินได้ตลอดชีวิตละ อ่ะคลิปนี้เท่านี้ไปเริ่มสร้างช่องไปเริ่มทำคลิปวิดีโอไปเริ่มให้ความรู้จากที่เรามีนี่คือการบ้าน เอาไป